สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้3ต่อ เนื่องจาก ปีใหม่เนาะก็คือลดพิเศษให้ในวันปีใหม่ แต่มี ระยะเวลาสั้นนิดนึงนะครับก็คือ5วันเท่านั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันที่5มกราคมถึงวันที่10มกราคมวันที่10มกราคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้3ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดอิทธิพลของดวงโลกส่งผลต่อดวงชะตาของคนราศีมีนลัคนามีนอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อันดับแรกจุดกำเนิดนะครับตนุราศีมีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมีนตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดวงโลกนะครับลัคนาเมษเกิดลัคนาเมษไม่ต้องรู้หรอกว่าลัคนาเมษทำไมถึงเป็นดวงเมืองหรือดวงเมืองเกิดลัคนาเมษ เพราะว่ามันเป็นคือเขาอาจจะเก็บสถิติมาเยอะแล้วนะครับว่าลัคนาคือดวง เมืองและดวงโลกเนี่ยอยู่ลัคนาเมษนะครับ ทีนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงก่อนว่าดวงเมืองไทยคำว่าดวงเมืองเนี่ยมันหมายถึงดวงประเทศ แล้วก็หมายถึงดวงกรุงเทพด้วย ดังนั้นใครเกิดที่กรุงเทพแล้วเกิดลัคนามีนนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าดูลัคนาเป็นหลักนะราศีก็ดูได้คนที่ไม่รู้ลัคนาดูราศีแต่ใครที่รู้ลัคนาดูลัคนานะครับเป็นหลักก่อนแต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วค่อยไปดูราศีก็ได้ทีนี้ คืออย่างนี้ ดวงเมืองกับดวงโลกเนี่ยซ้อนทับกันคือลัคนาเมษดังนั้นคนราศีมีนเนี่ย ได้ภพวินาศ เป็นราศีตัวเองคืออย่างนี้อย่างเช่นคุณเกิดลัคนามีนใช่ไหมครับ ภพวินาศคือราศีกุมอยู่ด้านหลังอะไรที่อยู่ข้างหลังเรียกว่าภพวินาศดังนั้นลัคนาเมษเนี่ยเป็นดวงเมืองเป็นตนุดังนั้นภพที่อยู่ข้างหลังของราศีเมษก็คือราศีมีนก็คือตัวคุณเองนั่นแหละจึงเป็นภพวินาศเข้าใจไหมครับดังนั้นคนราศีมีนหรือจะไล่อย่างนี้ก็ได้ตนุกดุมภาษาชาพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภกรรมลาภวินาศดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนจึงได้ตำแหน่งวินาศของดวงเมืองและดวงโลกซ้อนทับกัน2ดวงเลยครับพูดง่ายๆนะคนราศีมีนเนี่ยมักจะไปได้ดีต่างถิ่นควรไปต่างถิ่นสมมติว่าชีวิตเนี้ยติดขัดล่าช้าไม่ค่อยได้อะไร แบบเหนื่อยยากอยากเกิดใหม่ ไปที่ต่างประเทศเลยครับ จะแก้ดวงได้ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องไปหรอกนะมันคืออย่างนี้ใครไปได้ไปใครไปไม่ได้ก็มันมีเหตุบังคับที่ไปไม่ได้ที่มีไม่เขาเรียกว่าปัจจัยมันไม่พอไม่เอื้อที่จะไปนะครับก็ไม่ต้องไปก็ได้ อีกอย่างหนึ่งหลีกเลี่ยงอยู่กรุงเทพนะครับหลีกเลี่ยงอยู่กรุงเทพ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยดวงกรุงเทพเนี่ยเป็นดวงเมืองที่เป็นลัคนาเมษ แต่ใครที่มี อยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วอ่ะอันนี้จะดีขึ้นเพราะว่าคืออย่างนี้ ดวงเมืองกับดวงโลกซ้อนกัน2ดวงแต่ว่าดวงต่างจังหวัดเนี่ยจะมีดวงอีกดวงหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น3ดวงนะครับอย่างผมอยู่ต่างจังหวัดผมไม่ได้อยู่กรุงเทพดังนั้นเนี่ยผมจะมีดวงเมืองเนี่ย ไม่ใช่ขอโทษดวงจังหวัดเนี่ยเข้ามาอีก1ตัวนะครับเพราะว่ามีศาลหลักเมืองนะครับคือ เสาหลักเมืองเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพที่เป็นดวงเมษเนาะแต่ว่าในจังหวัดผมเนี่ยไม่ได้เกิดเมษไงดังนั้นเนี่ยแต่ผมไม่รู้หรอกแต่คิดว่าไม่น่าเกิดเมษเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็ต้องมีจุดเกิดของเขาเองถูกไหมครับและมีศาลหลักเมืองและก็มีเสาหลักเมืองด้วยที่อยู่ตรงนั้นน่ะผมก็ไปไหว้ประจำครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า เราก็พยายามไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่านะครับอยู่ที่ที่ตัวเองรู้สึกดีอ่ะ ตรงไหนก็ได้จังหวัดไหนก็ได้ก็ถือว่ามันน่าจะเป็นชัยภูมิที่เหมาะกับเราเราจะรู้ด้วยเซนส์ของตัวเองอะครับว่า มันน่าจะดีในสำหรับตรงนี้ตามจริงดูได้ไหมดูได้ครับดูทักษะใช้ทักษะเป็นทิศนะครับแล้วก็ดูว่าตัวเราจะเกิดที่ไหนแล้วไปเทียบกับแผนที่และแผนที่ผมก็ชำนาญด้วยนะดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าใครอยากรู้ปรึกษาโดยส่วนตัวมีค่าครูนะครับก็จะหาให้ว่าโอเคคุณเหมาะกับจังหวัดแนวไหนประมาณไหนอยากไปภาค มันเลือกภาคไม่ได้หรอกเพราะว่า ตัวดวงชะตาจะเป็นตัวกำหนดว่าทิศไหนดีที่สุดของสำหรับคุณนะครับแล้วค่อยไปเลือกจังหวัดเอาว่าอยู่แถวนั้นน่ะมันคือจังหวัดอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ราศีมีนลัคนามีนเนาะอยู่ที่ตรงเนี้ยมันเป็นราศีธาตุน้ำใช่ไหมครับคุณอย่าเกิดราศีธาตุน้ำปลายธาตุดังนั้นคุณจะมีความลังเลมีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากดังนั้นเนี่ยทำให้คนราศีมีนเนี่ยภพวินาศและเป็นความลังเลด้วยจึงทำให้คนราศีมีนค่อนข้างแปรปรวนหนักเลยครับเกิดมาเนี่ยงงกับชีวิตเยอะมากคือคนราศีมีนเป็นราศีที่ เนี่ยดูปลาสองตัวสิ symbolic เนี่ยนะครับหรือโลโก้ประจำตัวเนี่ยเห็นไหมเป็นปลาสองตัวว่ายทวนน้ำกัน มันไม่ใช่ว่ายไปทวนไม่ได้ว่ายไปในทางเดียวกันแต่มันทวนน้ำกันทวนทิศทางเดียวกันน่ะคนนึงไปใต้คนนึงไปเหนือเห็นไหมครับคนนึงจะไปตะวันออก คนนึงจะไปตะวันออกคนนึงจะไปตะวันตก มันก็สับทิศสับทางกันไปหมดเห็นป่ะครับมันหมายความว่าอะไรคนราศีมีนเป็นคนลังเลเป็นคนไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในความคิด เป็นความคิดเป็นสองในทางโหราศาสตร์จะเรียกกลุ่มนี้เรียกว่า กลุ่มราศีที่เป็นทวิภาวะราศี จะมีราศีมิถุนราศีกันราศีธนูและราศีมีน4ราศีนี้เป็นราศีทวิภาวะราศีหรือเรียกว่ากลุ่มเฉพาะเรียกว่าทวิภาวะราศีทวิแปลว่า2ภาวะคือหมายถึงภาวะนั่นแหละหรือบาวะนะครับ ทวิภาวะ ราชีนะครับหรือเรียกว่า พวกที่เป็น ราศีที่มีความคิดเป็น2นะครับหรือไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเองนะครับเป็นความคิดที่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวใช่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับมันจะมีความเปลี่ยนแปลงสูงมากดังนั้นเนี่ยเป็น ประเภทที่เราจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตนิดนึงเพราะว่าความที่ลังเลความที่ไม่แน่นอนและยังบวกกับภพวินาศของดวงโลกอีกเนี่ยมันเลยทำให้คนราศีมีนเนี่ย โอ้โหคือเป๋อะเป๋ได้เลยนะครับคำว่าเป๋หมายความว่าความคิดมันตั้งศูนย์ไม่ได้ประมาณนี้เรียกอย่างนี้แล้วกันคนราศีปลายธาตุมักจะตั้งศูนย์ยากไม่ได้แปลว่าตั้งไม่ได้แต่ตั้งยากเพราะว่า คือเกณฑ์ลัคนาเราพูดไปแล้วเพิ่งจบไม่นานนี้เองครับก็ไปหาดูได้นะ พื้นวาสนาที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในชีวิตเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยไปดูในคลิปนั้นมันจะบอกเลยว่าคุณเป็นยังไง คือเกณฑ์ลัคนาจะแกว่งเลยทำให้คนราศีมีนเนี่ย ตั้งจับหลักจับทิศจับทางได้ยากและยิ่งเป็นภพวินาศวินาศแปลว่าอะไรวินาศแปลว่าคลุมเครือแปลว่าปิดบังอำพรางซ่อนเร้นดังนั้นคนลัคนามีนจึงมีนิสัยที่เป็นคนชอบปิดบังนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยเรื่องส่วนตัวเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่มีมโนภาพหรือเป็นมโนจิตอย่างเงี้ย คือเป็นคนราศีที่ลึกซึ้งแล้วก็เป็นราศีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่เข้าใจยากเพราะว่าวินาศคือความเข้าใจยากคือความไม่เข้าใจคือหมายถึงคนอื่นจะมองคุณแล้วรู้สึกว่าเธอเป็นลักษณะที่เข้าใจยากเป็นคนเข้าใจยากเนาะเธอเนี่ยอะไรเงี้ยเข้าใจปะเขาจะว่าคนราศีมีนว่าเธอเนี่ยเป็นคนเข้าใจยากเธอเป็นคนที่ เหมือนกับมีลับลมคมในเยอะ เป็นคนที่แบบครึ่งๆกลางๆเปิดเผยบ้างไม่เปิดเผยบ้าง เปิดเผยเรื่องนึงแต่ปิดอีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยคือคนราศีมีนไม่ได้ปิดหรอกครับแต่เป็นคนที่ไม่ชอบพูดความในใจ คือราศี ธาตุน้ำเนี่ยมักจะเป็นคนที่ปกปิดเก่งคือหมายถึงว่าเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่มักจะสันโดษนะครับกรกฎพิจิกมีน3ราศีนี้แต่ราศีพิจิกคือเป็นราศีที่ปิดหมดเลยไม่เปิดเผยอะไรสักอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะปกปิดตัวเองหรอกนะครับเขาปกปิดตัวเองเพื่อที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่อยากให้ใครรู้ชีวิตเขานะแต่เขาแค่ว่าไม่อยากให้มายุ่งเรื่องส่วนตัวเขาเลยปิดนะครับคนกรกฎเนี่ยจะเปิดหน่อยแต่คนมีนเนี่ยก็จะรองลงมาคือกลางๆอะว่าปิดอยู่แต่มักจะมีลับลมคมในเรื่องความลับเรื่องของ ความคิดหรือการตัดสินใจอะไรใดๆอย่างเงี้ยคือภายในส่วนมากภายนอกเนี่ยคนอื่นรู้ได้ สถานที่ บ้านอะไรเงี้ยรู้ได้หมดนะครับแต่แค่ความในใจหรือสิ่งใดก็ตามที่เป็นความคิดเนี่ยอันเนี้ยจะไม่เปิดเผยนะครับ ส่วนมากหมอดูจะบอกแค่ว่าคุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูง แค่นั้นเองแต่ว่าผมเนี่ยพยายามศึกษาเนาะพยายามดูมีนเนี่ยรู้พ่อผมก็มีนแต่ไม่ใช่ลัคนาราศีพ่อผมเกิดวันที่10เมษายนดังนั้นเนี่ยเกิดราศีมีน คือใกล้ใกล้กัน สงกรานต์แต่ยังไม่ถึงนะครับ ก็เลยเป็นราศีมีนนั่นเองนะครับทีนี้ คนราศีมีนมักจะมีความในใจไม่เปิดเผย แล้วก็เป็นคนที่อาจจะลึกซึ้งคิด คือบางทีแยกความจริงกับความฝันไม่ออกด้วยนะคนมีนเนี่ยเป็นคนมีจินตนาการกว้างไกลเลยครับเป็นคนที่ เหมือนกับ ใกล้ๆกับคำว่าเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้อะคือหมายความว่ามันมีโลกอีกโลกหนึ่งที่คนอื่นเขาเข้าไม่ถึงแต่คนราศีมีนมักจะไปอยู่ในจุดนั้น มันเหมือนเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่มันเป็นตัวคุณเท่านั้นน่ะมันมีแต่ตัวคุณไม่มีใครเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนก็จะเป็นคนที่แบบ ขี้เหงานิดนึงนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่เป็นภพวินาศภพวินาศเนี่ยหมายถึงห่างไกลดังนั้นเนี่ยไปต่างถิ่นต่างแดนไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพันธุเนี่ย ความมั่นคง รากฐานครอบครัวเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งของมิถุนที่เป็นธาตุลมคือการเดินทางคือการไม่อยู่นิ่งธาตุลมคือการเปลี่ยนแปลง ตัวเองก็เปลี่ยนแปลงการงานเป็นราศีธนูเป็นภพสุภะก็ต่างถิ่นอีกแล้วเห็นไหมครับตัวเองต้องมีการกระทำที่อยู่ต่างถิ่นตัวเองก็ต่างถิ่น ไปอยู่คือต้องไปอยู่ต่างถิ่น พันธุครอบครัวความมั่นคงก็อยู่ต่างถิ่นนะครับ คู่เนี้ยก็ลังเลอ่ะถ้าเลือกถิ่นเดียวกันเนี่ยก็มักจะอาจจะมีตัวเลือกน้อยหน่อยแต่ถ้าไปต่างถิ่นก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะได้เจอคนอื่นที่มีอะไรมากขึ้นที่ให้เราเลือกได้มากขึ้นเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนจึงเหมาะกับต่างถิ่นต่างแดนเพราะภพวินาศคือต่างถิ่นแดนไกลดังนั้นเนี่ยมันเหมาะกับตัวคุณมากที่สุดละ คนราศีกันเนี่ยเกิดเป็นภพอริของดวงโลกยังไม่ได้แนะนำว่าต้องไปต่างประเทศหรือต่างถิ่นเท่านั้นแต่คนราศีมีนเนี่ยแนะนำมากๆเลยว่าต้องไปต่างถิ่นต่างประเทศเพราะไม่งั้นจะมีแรงกดดันสูงเพราะว่าภพวินาศเนี่ยหมายถึงแรงกดดันมหาศาลดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนจะรู้สึกเบิกบานรู้สึกดีถ้าออกจากครอบครัวหน่อย งานที่มีอิสระนิดนึงไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนได้เปิดหูเปิดตามีความคิดกว้างไกลแล้วก็ได้คู่ที่มีโอกาสจะได้เจอได้สูงขึ้นเพราะราศีมีนก็อาภัพรักนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราอยู่กับที่เราก็มีช้อยน้อยแต่ถ้าเรามี การเดินทางต่างถิ่นก็จะมีช้อยส์เลือกเยอะขึ้นถูกปะครับดังนั้นก็ไป ต่างถิ่นดีกว่านะครับก็ลอง ถามตัวเองดูจริงๆว่าต้องการที่จะอยู่ตรงนี้จริง เหมือนเดิมหรือควรจะไปต่างถิ่นดีไปเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกต่างถิ่นดีก็ลองเลือกดูนะครับยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันแต่เอาเป็นว่าดาวพฤษฎีเป็นดาวประจำตัวเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถรอดพ้นทุกอย่างได้นั่นแหละเพราะความรู้การศึกษาดังนั้นเรียนรู้เข้ามากๆและก็ศึกษามากๆยิ่งไปต่างถิ่นได้ยิ่งรุ่งครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ